สวัสดีจ้าคุณแบล็ค
สวัสดีครับ
ค่
สวัสดีคร
ครับ
ั
ะ
บ
แบล็คครับวันนี้เรื่องหนักไหมเอ่ย
เออหนักไหม
ก็หนักพอสมควรนะ
โอ
อ่ามา
โอเค
้ตายละ
แบล็คอายุเท่าไหร่ลูก
ได้อายุสิบเก้าครับผม
สิบเก้
สิบเก้
สิบเก้านะค
า
าอ่า
อืม
ะ
อ่า
ครับว่าเลยจ้ะเล่าเลยจ้ะ
ว่าไป
คืออย่างเงี้ยเหตุการณ์ของผมมัน ผมอาจจะเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่าไปเจอกันในแอปแอปหนึ่งอะครับ
อืม
ครับ
ผมเป็นรักแรกของผมฮะ
อ่า
อืม
ผมกับผู้หญิงคนนั้นนะครับได้คบกันมาประมาณสองปีอะครับแต่ผมไม่เคยเจอกันเลยครับเคยเปิดกล้องกันอยู่ครับผม
เปิดกล้องบ่อย
อืม
ครับก็เคยเปิดกล้อง
ไหมแบบ เป็นประจำไหมแบ็ค
ก็ไม่ได้บ่อยครับแต่ก็เห็นหน้าเขาก็
ค่ะ อืม
คือคนในรูปกับคนในที่เราคุยก็คือคนเดียวกันจริงๆอย่างเงี้ยฮะ
โอเค
อืม
แล้วคราวนี้ผมกับเขาอ่ะมันบันดีครั้งหนึ่งเขาบอกว่าแม่เขาอ่ะบังคับให้ไปแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งครับ
อืม
อืม
ในในมันมาคบกันมาสองปีเนี่ยก็คือแม่เขาบอกว่ามาเลิกกับผมนะครับมาเลิกกับผมแล้ว
อ่า ครับ
ไปแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นก็คือตอนนั้นอ่ะผมไม่มีอะไรผมไม่ไม่มีเงินเลยอะครับผม
อืม
อืม
ครับแต่แต่ผู้ชายคนนั้นอ่ะเขารวยคือเขามีเงินนะครับ
มีเงินมีทองอ่าแล้วแบ็คแบ็คโทษที
เพราะ ใช่มีเงินมีทองครับ
ผู้หญิงอายุเท่าไหร่อ่ะ
อ่าตอนนั้นเขาอายุอ่ายี่สิบสามครับ
ตอนที่คบกันคือเขายี่สิบสามแบ็คสิบเก้านะ
ครับเพราะผมรักเขามากนะครับผมก็แบบว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาได้ไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นจริงๆอ่ะเขาคงเลี้ยงดูได้ดีอะครับก็คือ
อืม
มีเงินมีทองให้
มีอ่า
ค่ะ
ครับ
อยากกินอะไรก็คงได้กินอยากไปเที่ยวไหนก็คงได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ดีกว่าคบกับเราที่เราแบบไม่มีอะไรจนคราวเนี้ย
อืม อืม
ผมได้ถอยออกมาผมแบบว่าตัดหาเขาก็บอกเขาไปแบบหายไปเลยครับเขาก็ตามหาผมอยู่พักนึงอะครับก็คือแบบเราไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมอืมครับ
อืมค่ะ
คราวเนี้ยผมก็เลยได้มาเจอกับรักครั้งใหม่รักครั้งใหม่กับผมก็คือมันมาในช่วงที่ผมแบบมีเงินแล้วไงฮะก็คือแบบเราไปชอบเขามากเพราะว่าเขาเป็นนางแบบไงแต่เราก็ชอบแต่เราคิดว่าอุ้ยแบบหน้าตาอย่างเราอย่างเงี้ยเขาไม่เอาหรอกก็คุยกันมาได้สักพักหนึ่งเอาไปเอามาเขาแบบค่อนข้างรู้อ่ะตอนนั้นอ่ะผมพูดเลยว่าเขาค่อนข้างรู้ว่าเออผมมีเงินนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
ผมถึงว่าว่าไม่จำเป็นต้องหล่อมากนี่หว่าก็คือแบบมีเงินเขาก็ชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อืม
ประมาณนั้นนะ
อืม
อืมอืม
อืม
ครับแล้วคราวนี้เราก็เลยแบบได้มาเจอกันครั้งแรกอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
อืม
ครับก็คือเจอกันครั้งแรกเลยชวนกันไปกินเหล้าครับผมนะครับแล้วก็จบมาก็มาตกลงกันเป็นแฟนกันนะ
อืม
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 จากนั้นเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาตลอดผมแบบรักรักเขามากๆครับ
ครับ
แล้วคราวนี้เขาได้ไปตั้งครรภ์นะครับ
อืม
ครับ
อืม
แบบผมก็ ซื้อคอนโดไว้หลังนึงนะครับให้เขาเป็นชื่อเป็นชื่อเขาก็คือนั่นแหละแล้วก็ให้เขาอยู่ว่าอยู่นี่นะเดี๋ยวเราจะส่งเงินมาให้แต่เราต้องจะต้องไป
อืม
อืม
หาเงินนะฮะต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สิ่งที่พีคกว่านั้นฮะก็คือเขาอะครับไปนอนกับผู้ชายคนอื่นทั้งทั้งที่เขาท้องนะครับที่เขาตั้งท้องอยู่แต่ตอนนั้นอะท้องเขาไม่ได้โตก็คือเพิ่งเริ่มตั้งครรภ์นะไปนอนกับผู้ชายมารู้ที่หลังฮะตอนนั้นอะผมบอกว่าผมเพื่อลูกเนาะผมรักลูกมากผมรู้อยู่ผมผมเจ็บใจมากผมร้องไห้เสียใจมาก
อืม อืมแล้ว อือฮะ
อืม
ผมเอามีดกรีดแขนตัวเองแล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปครั้งนึงเขาก็ไม่เคยสนใจที่แบบจะมาเข้าโรงพยาบาลแล้วมาดูผมอะไรเลย
แล้ว
อืม
อืม
ก่อนก่อนหน้านั้นเขามีประวัติ มีดูเป็นผู้หญิงเจ้าชู้เป็นอะไรอย่างงี้ป่ะ
ผมไม่ได้สืบประวัติเรื่องนั้นนะครับผมแต่
อืม
อืม
ผมว่าได้ใช้หนี้ให้แฟนเก่าเขาครับเป็นแสนเลย
อ๋อเหรออ่า
อืม
ครับผมใช่ผมก็ใช้หมดแล้วอะครับผมแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ก็
อ่าแล้วไงต่อ
พอมาอยู่นี่ผมว่าเจ็บใจเพื่อลูกครับผมว่าลูกอะเป็นลูกผมจริงๆอะเพราะดูใบอัลตราซาวด์หรือว่าตรวจอะไรต่างๆอะก็คือมันตรงทุกอย่างฮะแล้วคราวนี้
อืม
อืมๆ
ผมรู้แล้วว่าเขาไปนอนกับผู้ชายคนนั้นน่ะผู้ชายคนนั้นน่ะ
อืม
อ่าอยู่คอนโดเดียวกันครับอยู่คอนโดเดียวกับผมก็คือพี่ของผมนี่แหละ
รู้จักกันไหม?
ครับรู้จักกัน
อืมอืม
รู้จักกัน
รู้จักกันครับ
อืม
อืม
ก็รู้จักกันผ่านเขาเนี่ยนะก็คือผ่านเขาก็คือรู้จักสนิทกันกินเหล้าด้วยกันแต่
อืม
อืม
คราวนี้ก็คือเขาแบบไปมี something อะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
พอผมมารู้ที่หลังพี่ผมขอถามตรงๆว่าพี่ชอบแฟนผมหรืออะไรหรือเปล่า
อืม
แล้วเขาแล้วเขามาบอกเอ้าน้องกับนางแบบคนนั้นน่ะคือคบกันหรออะไรอย่างเงี้ยเอ้า
อืม
อืม
พี่ไม่รู้หรอผมอยู่ด้วยกันแบบอยู่ด้วยกันมาขนาดเนี้ยพี่แยกแยะไม่ออกเลยหรอว่าเราคบกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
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 เขาก็เลยบอกว่าทำไมเขาบอกว่าเขายังไม่มีใครก็คือแบบว่าเหมือนเป็นเด็กเป็นอะไรอย่างเงี้ยคนที่คบก็คือแบบมาหามาอะไรเฉยๆไม่ใช่พี่ผมแบบแค่เป็นผัวเมียกันเลยผมมีลูกกันเลยเ
อืม
อืม
อ้า ไอ้ผู้หนึ่งเนี่ยหมายความว่าไงทำไมเขาบอกว่าลูกในท้องอ่ะเป็นลูกของเขาเป็นลูกของพี่เขา
อ้าว
อ่า
อ่าผมก็เลยแบบผมเลยได้แบบทะเลาะกันเรื่องนี้แทบจะต่อยตีกันเลยฮะก็แทบจะ
อืม
อืม
ฆ่ากันเลย
อืม
อืม
สุดท้ายไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะได้ไปเห็นความจริงก็คือได้ไปเห็นแบรนด์เตอร์ซาวซึ่งเขาเพิ่งมามีอะไรกับผู้หญิงในที่เป็นนางแบบเนี่ย
อืม อ่า
ตอนนี้นะครับผมแล้วก็อ่าผมอ่ะก็เลยบอกเขาอ่ะ เห็นกับตาหรือยังคราวนี้ว่าอะไรคืออะไรเขาบอกว่าเห็นกับตาแล้วว่าไมเตอร์ซาวอ่ะมันไม่ตรงกับที่เขามีอะไรกันก็คือมันมีลูกก่อนหน้านั้นแล้ว
อ่า อืม
นั่นก็คือลูกของผมอ่ะ
อืม
แล้ว
อ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังคบกัน
แล้วต่อ
ก็คือ
อยู่ไหมครับกับคนใหม่แบ็คยังคบกับคนใหม่ไหมลูก
อ่า ไม่ครับผมก็คือเราเลิกกันไปแล้วผมผมรับไม่ได้ฮะ
อืม
อ่า
ที่ว่าเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ด่าผมก็คือผมบอกว่าก่อนเลิกกันเนี่ย
อืม
อ่า
รับผิดชอบเรื่องลูกแล้วที่ผู้ชายคนนั้นก็คือไม่เอาก็คือแบบไม่เอาทั้งผมกับพี่คนนั้นนะก็คือไม่เอาเลยก็คือผู้หญิงคนนี้โกหก
โอเค
อืม
ครับผม
ก็คือแบล็กก็เลิกกับผู้หญิงคนใหม่ไปแล้วก็จะรับผิดชอบเรื่องลูกดูแลเรื่องลูกต่อไปแต่ว่าในแง่ของการคบ
แล้วส่วน ใช่ครับ
อืม
กันไม่คบแล้วถูกไหม
ไม่คบอะ
ครับ
ถูกไหมอาล
แล้วคราวนี้ครับ
ค่ะแล้วยังไงต่อ?
เหมือนแบบว่าเหมือนต้องการอะไรก็ไม่รู้เขามาขู่ผมว่าเออ ถ้าทำอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแท้งลูกนะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ เหมือนจะเอาลูกออก
แล้วเขาก็มาโก
อืม
ใช่แล้วเขาก็มาโกหกผมครับว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยโทรมาบอกเราว่าเขาถ้าเกิดว่าอัลตราซาวด์รอบหน้าถ้าเด็กไม่มีหัวใจเนี่ยคือจะเอาลูกออกนะแล้วเด็กเกิดมากว่าเด็กไม่สมประกอบอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
เพราะผมก็ห้ามสุดชีวิตเลยห้ามเอาออกห้ามเอาลูกออกอะไรออกเงี้ยตอนนี้แม่ของผมก็
อืม
มาให้คำปรึกษาผมว่าแล้วแต่เวรแต่กรรมลูกถ้าเขาอยากจะเอาออกอะไรอย่างนี้ก็ช่างเขาเดี๋ยวเรา หาใหม่ก็ได้อะไรประมาณนี้ผมก็เลยแบบทำใจแต่อันเนี้ยผมตัดสินใจไม่ได้ครับว่า สิ้นปีเนี่ยก็คืออ่าหลังจากผมเลิกกับคนนางแบบไปเนี่ยก็
อืม
จ้ะ
ครับ
คือรักแรกของผมอะตามหาผมมาเจอก็คือได้ไลน์กันแล้วก็ทักคุยกันอีกแล้วในระยะอีกเกือบปีนะฮะก็คือ คุยกันแล้วก็ผูกพันกันมากกว่าเดิมนะครับผม
อืม
อืม
มากเลยแล้วคราวนี้จนแบบตัดกันไม่ขาดจริงๆอะครับก็นัด
เออ
อืม
กันว่าไปเจอกันปีใหม่นี่นะก็คือเขาจะกลับมาจากต่างประเทศครับผมก็คือมา
อืม
อืม
เจอกันที่ประเทศไทยที่ตรงนี้นะตรงนี้นะ
อืม
ครับ ก็เลยแล้วผมก็เลยคิดว่าเอ้าเธอแล้วคนที่แม่เธอบังคับให้แต่งงานด้วยล่ะตอนนั้นตอนแรกเขาไม่พูดถึงผมก็เลยเบี่ยงประเด็นออกว่ามันเป็นเรื่องที่เจ็บใจอะ แล้วอันนี้ก็พอคบกันมาถ้าเกิดว่าเรามาหาเธอเนี่ยเธอทำอย่างนี้ให้เราหน่อยได้ไหมเธอแบบ มีลูกให้เราหน่อยได้ไหมเราแบบไม่อยากแต่งงานกับเขาเลยเราอยากใช้ชีวิตอยู่กับเธอเพราะว่าอย่างเงี้ยก็คือมากลับมารอบเนี้ยก็คือทำให้เขาท้องเลยได้ไหมเขาแบบอย่างน้อยอ่ะแม่ก็คงจะเข้าใจว่าเออเราท้องคงจะแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ค่ะ
คือเขากลับมารอบนี้ก็คือว่าคนที่แม่บอกว่าจะให้แต่งงานด้วยเขาแบบว่าไปเรียนต่อที่อเมริกานะอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าอ๋อก็เลยแบบเคลื่อนการแต่งงานก็คือไม่ได้แต่งงานกันก็เลยเคลื่อนเป็นการจบจากเรียนอเมริกาก่อนแล้วค่อยมาแต่งงานกันอย่างเงี้ยครับ ก็เลยพอมาเจอที่ไทยมานัดกันเจอที่
อืม
อืม
นี่แล้วอันนี้ประโยคนึงที่เขาพูดมาครับว่าเธอเราถ้าเกิดว่าเขากลับมาก่อนหน้านี้ล่ะเขาบอกว่าเขาจะกลับมาเร็วๆนี้นะเราจะควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยคิดว่าแล้วเขามาขอให้ผมแบบอยู่ๆก็แบบ ขอให้ผมแบบมีลูกใจจริงอ่ะผมก็พร้อมดูแล้วก็ผมหาเงินได้อะไรอย่างเงี้ยก็พอแบบเลี้ยงดูเขากับลูกได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือให้รีบมี
อืม
ครับก็
ลูกเลยจะได้ไปอยู่กับแบ็ค
ถ้า ใช่
สิ้นสิ้นเรื่องสิ้นราว
ใช่ครับ
อืม
จะได้ไม่ต้องไปแต่งงานกับคนนั้นที่เคยแม่เคยวางไว้ให้
ใช่ครับผมก็
อืม
ใช่ครับเพราะว่าเขาเขาขอแม่เขาไว้ว่าถ้าเป็นเรื่องความรักเขาขอเลือกเองได้ไหมเขาไม่อยากแต่งงานกับคนที่แม่เลือกให้เลยเพราะว่า
อ่า
อย่างน้อยแม่จะบังคับอะไรหนูก็ได้แต่ว่าเรื่องความรักอ่ะแม่อย่าบังคับหนูได้ไหมหนูขอแค่นี้
แล้วโอเค
อืม
อืม
คำถามที่แบล็กอยากจะถามพี่คือ
อยากจะถามพี่ว่าผมอะครับควรจะทำยังไงดีแบบว่าที่จะติดต่อกับลูกผมได้ว่าแท้งหรือยังไม่แท้งหรือผมควรจะไปหาคนที่อ่ารักแรกของผมแล้วไปเจอกันอย่างเงี้ยครับผมแยกไม่ออกเลยว่าต้องทำยังไงต่อไปดีอะครับ
อืม
อืมอ่ะถามใครก่อนครับ
ถามใครก่อน
ถามพี่เผือกก่อนก็ได้ครับ
พี่เผือกเชิญครับ
อ่าเป็นจำนวนไม่กี่ครั้งที่พี่ไม่รู้จะแนะนำยังไงมันเหมือนเหมือนชีวิตคนเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่อันเนี้ยพี่ พี่จนปัญญาที่จะบอกว่าให้เลี้ยวไปทางไหนอ่ะ อืมเส้นทางของแบล็กที่ผ่านมามัน มันเดินตามแบบเดินตามอะไรไม่รู้ที่พี่ยังยังจับต้องไม่ได้เลยอ่ะ จะว่าด้วยความรักมันก็ มันก็ไม่ใช่อ่ะเนาะไม่รู้สิการตัดสินใจต่างๆ เออจะแนะนำไงดีวะถ้าแบ็คเป็นน้องพี่เหรอแล้วบอกว่า กลับมาแล้วแล้วมีแฟนเก่าจะให้ไปท้องด้วย แล้วชีวิตหลังจากนี้อ่ะแบ็คจะดูแลครอบครัวครอบครัวหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อืม
ก็ได้ครับผมผมก็พอมีทุกอย่างครับมีรถมีบ้านครับก็หาเงินได้ด้วยครับผม
อ่าแต่ว่าที่ผ่านมาแบ็คยังไม่เคยดูแลใครได้นานๆจริงๆสักทีนึงเลยอะแม้กระทั่งตอนมีเงินหรือไม่มีเงินก็ตามอะแบ็คคือคนเราการมีเงินมีรถมีบ้านมันไม่ใช่ว่าจะดูแลใครคนหนึ่งได้นะ
ครับ ครับ
อ่าคนที่เขาไม่มีเงินไม่มีรถไม่มีบ้านบางทีเขาอาจจะดูแลคนที่เขารักคนคนหนึ่งได้ดีมากๆในแบบที่ คนมีเงินทำไม่ได้ก็ได้เพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องเงินเรื่องเรื่องทองเรื่องรถเรื่องบ้าน ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะบอกว่าเราจะดูแลคนที่เรารักได้ดีแค่ไหนเลยนะแบ็ค
ครับผม
คนคนรวยมากมายครับที่มีปัญหาครอบครัวมีปัญหาสามีภรรยา มันมันไม่เกี่ยวกับเงินทองเลยทีนี้แบ็คลองถามตัวเองหรือยังว่า ไอ้ไอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันมีเส้นทางไหนที่ ที่แบ็คจะเดินได้อย่างมีสติแล้วก็ เป็นทางที่มันมันถูกต้องแล้วแล้วมันเหมาะสมกับชีวิตแบ็คจริงๆอะมีหรือเปล่า
ผมผมคิดในหัวก็คือตอนนี้กำลังมีสมาชิกในครอบครัวใหม่ก็คือลูกแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าลูกเนี่ย แท้งไปหรือยังนะครับก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เร็วมากแต่ถ้าเกิดว่าผมรู้ว่าเขายังท้องอยู่อ่ะก็คือผมจะดูแลคนนี้ดีที่สุดนะก็คือลูกของผมเนี่ย
ลูกแท้ๆที่เรามั่นใจเนี่ยถูกไหม
ครับเราก็ ใช่ใช่ครับผมก็คือจะดูแลลูกครับผมก็คือเป็นลูกของผมผมเลือกเลือกลูกครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์ของแบล็คคือเลือกลูกคนใดคนหนึ่งถูกไหมลูกเราจริงๆ ที
ครับผ่ม
ที่ยังไม่รู้ชะตากรรมเพราะแม่หายไปแล้ว แล้วก็ลูกที่กำลังจะเกิดขึ้นที่แฟนเก่ามาขอให้มี
ครับผม
พี่ว่าคนเดียวก็เกินพอละ
อืม
รับผิดชอบคนเดียวให้ได้ก่อนที่ที่มีอยู่แล้วไม่รู้ชะตากรรมเนี่ยพี่ว่า
อืม
เอาคนนี้ให้ให้รอดก่อนอย่าเพิ่งไปผูกเงื่อนใหม่ตอนนี้ไอ้เงื่อนเดิมตอนนี้ของแบล็กเนี่ยกับนางแบบกับลูกแท้ๆเนี่ยมันยังคลายไม่ออกเลยอ่ะ
ครับผม
มันยังไม่รู้เลยว่าจะคลายได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเอาทีละปมแบล็กอย่าเพิ่งไปสร้างปมใหม่เอางี้ดีกว่าโอเค
อืม อืม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ถ้าถามพี่นะ โอเคครับ
จ้ะถามใคร
ค่ะ
ไปครับ
ต่อครับแบล็ค
คนต่อไปค่ะใครดี
ครับ
อ่าถามพี่ดาด้าก็ได้
สำหรับพี่นะเอ่อตอนเนี้ยตัวของ Black เองอ่ะต้องแบบถอยออกมาก่อนตั้งสติดีๆ
อืม
พี่มองว่าถ้าเกิดอีกคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าอยากจะมีลูกถ้าถามพี่ถ้าพี่เป็นแบงค์อ่ะพี่เป็นแบล็คพี่จะไม่ยอมมีลูกกับเขาณตอนนี้เพราะว่าหนึ่ง ปมแรกอ่ะยังเคลียร์ไม่ได้เลยเรายังสองจิตสองใจอยู่เลยอ่ะปมแรกว่าสรุปแล้วเนี่ยนางแบบคนเนี้ยตรงอ่ะเขาแท้งหรือยังเขายังมีลูกเราอยู่หรือเปล่าหรือยังไงพี่ว่าแบล็คเนี่ยต้องเคลียร์ประเด็นนี้ก่อน
อืม
ว่าติดต่อผู้หญิงคนนั้นให้ได้คุยกันให้เคลียร์ว่าตกลงแล้วเนี่ยเธอยังเก็บลูกไว้อยู่ไหมหรือยังไงถ้าเกิดแบล็กเนี่ยเคลียร์ประเด็นนี้ได้เสร็จปุ๊บถ้าเราตกลงว่าโอเคเรารับผิดชอบลูกนะเรารับผิดชอบแต่เราไม่ไปต่อกับเธอนะเพราะไปต่อกันไม่ได้นี่คือปมที่หนึ่งเคลียร์นะคะปมที่สอง
ครับผม
แบล็กต้องมาชั่งตัวเองว่า รักแรกกับรักที่สองเนี่ย ในเมื่อตั้งใจว่าจะจบกับรักที่สองเราไม่มีทางวนกลับไปหาเขาอีกแล้วใช่ไหมตั้งคำถามตัวเองดีๆ ถ้าคำตอบคือว่าใช่ และยังรักรักที่หนึ่งอยู่ ลองพูดกับรักที่หนึ่งว่าบางทีน่ะการยื่นข้อเสนอของเขาพี่ว่ามันยังไม่ถูกต้อง ถ้าคนรักกันจริงอ่ะมันต้องเริ่มศึกษากันก่อน ไม่ใช่มายื่นประเด็นว่าเธอทำให้ฉันท้องสิ ฉันจะได้แบบว่าอยู่กับเธอได้ เอาตรงเนี้ยมาเป็นข้อต่อรองเพื่อที่จะไม่ได้ไปคบกับผู้ชายอีกคนนึง พี่ว่าประเด็นที่เขายื่นมามันไม่ถูกต้อง เหมือนผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาก็เห็นแก่ตัวเหมือนกัน ถ้าคนเรารักกันจริงอ่ะอยากจะเริ่มต้นกันใหม่จริงๆอ่ะการที่อยู่ดีจะมายื่นข้อเสนอว่าเธอทำให้ฉันท้องสิฉันจะได้อยู่กับเธอพี่ว่ามันไม่ใช่คนที่รักกันจริงๆอะค่ะคนรักกันจริงๆมันต้องเริ่มต้นจากการดูแลนิสัยดูแล take care ซึ่งกันและกันค่อยๆใส่ใจกันและเมื่อเราพร้อมที่จะสร้างครอบครัวและเราค่อยท้องมีลูกมีลูกเมื่อพร้อมเมื่อนั้นน่ะเด็กก็จะมีความสุขและตัวเราก็จะมีความสุขด้วยแต่การที่เริ่มต้นครอบครัวแล้วเราเราทำให้เขามีลูกไปเลยแล้วเราไม่รู้เลยว่านี่คือรักแรกของเราแล้วเราอยู่กับเขาเราจะมีความสุขหรือเปล่าเขาเป็นแม่ที่ดีได้ไหมหลังจากนี้ปัญหาการมีลูกอะค่ะมันมันไม่ใช่แค่บทสรุปของชีวิตคู่นะคะการมีชีวิตคู่เนี่ยพอเรามีลูกแล้วน่ะมันจะเปลี่ยนเป็นบทบาทต่อไปเลยอะมันไม่ใช่แค่เรื่องที่แบบเธอรักฉันเธอมีลูกฉันจะดูแลลูกต่อไปมันจะมีเรื่องยิบยิบย่อยๆเราจะเห็นถึงความเห็นแก่ตัววิธีในการเลี้ยงลูกวิธีคนนี้ทำไมมันจะมีเรื่องอะไรให้มาทะเลาะเพราะฉะนั้นฐานเราต้องแน่นก่อนคนเราสองคนต้องเริ่มจากความรักเมื่อรักเสร็จแล้วเราสร้างครอบครัวแบบนี้แบล็กตอนนี้แบล็กกำลังเอาทุกอย่างเนี่ยมาผสมปนเปกันอยู่ว่าฉันจะทำยังไงดีสำหรับพี่นะเคลียร์ก่อนผู้หญิงคนนี้เก็บลูกเราไว้ไหมและเคลียร์กันเลยว่าผมจะขอรับผิดชอบลูกของคุณนะถ้าคุณไม่ได้ทำแท้งเอาแบบนี้ก่อน
อืม อืม
ครับผม
อืม
ขอบคุณมากครับ
นะคะ อ่ะ
แบ็คครับพี่อ๋องเห็นด้วยกับพี่ด้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
อืม
สาบานว่าสิ่งที่ด้าเรียงหนึ่งสองสามสี่เป็นสิ่งที่เราอะคิดเหมือนกันเป๊ะ
คิดไว้เออ
อืม
เป๊ะเลยว่ามันต้องแก้ปมทีละเปาะทีละเปาะ
เออ
พี่อ๋องขอเสริมเรื่องการใช้ชีวิตดีกว่าเรื่องความรักทำตามด้าทำตามพี่เผือกเลยนะ
อืม
มันต้องแก้ทีละเปาะ
ครับ
อืม
อืม
พี่ขอพูดกับแบล็กว่าชีวิตเราชีวิตแบล็ก ตอนนี้แบล็กสิบเก้าใช่ไหมลูก
ครับ
แบล็กต้องวางแผนชีวิตแบล็กให้ดี
อืม
แบล็กมาจากคนที่ไม่มีเงิน สองสามปีแบล็กทำงานแบล็กมีเงินมีบ้านมีรถ คนก็มา
ครับ
คบกับแบล็กเขาคบกับแบล็กเพราะรักหรือเขาคบกับแบล็กเพราะเงินแบล็กตอบพี่สิ
ที่ที่เข้ามาผมสังเกตก็เอาเงินทางนั้นเลยครับที่เข้ามา
โอเค
นี่ไง
ส่วนใหญ่เลย
แล้วแบล็ก
ใช่ครับ
อยากให้คนคบแบล็กด้วยตัวตนแบล็กด้วยเขารักแบล็กหรือเพราะเงินแบล็กครับ
อยากให้รักด้วยใจจริงๆอะ
อืม
ถูก
ครับที่
ค่ะ
ต้อง
ไม่ใช่เพราะเงินนะครับ
งั้นแบล็กต้องไปหาทางที่จะทำให้คนรักแบล็กเพราะตัวตนของแบล็ก ทีนี้เมื่อวันที่แบล็กมีเงินแบล็กอายุสิบเก้าปี พี่จะไม่ถามว่าแบล็กทำงานอะไรนะแต่พี่จะถามว่าแบล็กได้มีการวางแผนการเงินต่อไปในอนาคตสำหรับลูกของแบล็กยังไงบ้างครับ
ก็ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับการลงทุนครับ
อืม
ก็คือผมลงทุนไว้เผื่อไม่รู้ครับว่ามีลูกหรือไม่มีแต่ผมทำเป็นกองทุนไว้ให้ลูกอะครับผมก็
อืม
อืมอืม
คือ ครับว่าตั้งตั้งแต่อยู่ในท้องเลยก็คือโตขึ้นมาก็คือเขามีเงินก้อนเลยอะครับมีเงินก้อน
ครับ ครับ อืมอืม
อืม
ในการใช้เลยอะครับก็คือไม่ว่าจะ
ดีค่ะ อืม
มีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยส่วนค่านมค่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็คือเขาสามารถใช้เงินก้อนนั้นได้เลยครับคือมัน
ครับ
ค่ะ
เป็นเงินกองทุน
โอเค
ครับก็คือฝากแล้วก็มี
อืม
จ้ะ
ดอกเบี้ยผลอ่าปันผลมาครับใช่
อืม
แบ็คทำถูกต้องนะ
ดีค่ะอืม
มีการวางแผนที่ดีแต่พี่จะพูดว่าพี่ได้ยินคำว่าเงินจากแบล็กเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
อืม
แบล็กอาจจะภูมิใจที่วันนี้แบล็กสิบเก้าแบล็กสามารถทำเงินมีบ้านมีรถของตัวเองได้นี่คือเรื่องที่ดี แต่แบล็กต้องนึกนะ ว่าเงิน วันนี้มีพรุ่งนี้มันก็อาจจะไม่มีก็ได้อะ
อืม
ดังนั้นน่ะสิ่งที่พี่อยากให้แบล็กจำไว้เลยคือแบล็กต้องรู้จักเก็บออมลงทุนทำมาหากินที่ถูกต้องที่สามารถเอาเงินเนี่ยเลี้ยงดูเราต่อไปได้ในอนาคต
ครับผม
อืม
และไม่อยากให้ไปโฟกัสเรื่องเงินมากขนาดนั้น
ครับผม
พี่อยากให้แบล็กโฟกัสเรื่องการวางแผนก้าวทุกก้าวอย่างมั่นคงและถูกต้องเนี่ยดีที่สุดนะแบล็กเอาคำพูดพวกพี่ไป
นะ ค่ะ
ครับ
ตกตะกอนให้ดีส่วนเรื่องที่ผู้หญิงคนใหม่มันเป็นรักแรกของแบล็กจริงแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าแบล็กทำให้ฉันท้องทีฉันจะได้หนีจากปัญหา
ครับ
อืม
นั้นได้
ไม่ใช่อ่ะ
นั่นไม่ใช่การแก้ปัญหานะ
จริง
นั่นคือการเพิ่มปัญหานะ
อืม
จริง
นั่นคือการที่เขา จะปลดปัญหาเขาแล้วเอาปัญหามาไว้ที่แบล็กนะแบล็กไปยอมคิดดูว่าเนี่ยเขารักแบล็กหรือเปล่าเขาทำแบบเนี้ยลองคิดดีๆนะ
ค่ะ อืม
ครับผม
นะแบล็กลูกวางแผน
ครับ
ค่ะ
ดีๆกับชีวิตตัวเอง
ครับ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ